Hallucinations can occur in various mental health conditions like schizophrenia, psychotic disorders, bipolar disorder, and severe depression. They can also happen with Parkinson's disease, Alzheimer's, migraines, narcolepsy, and certain medications or substance intoxication, withdrawal. What about hallucinations in A I?
ปัญหาของ
Hallucination.
หรือการสร้างผลลัพธ์ที่ไม่สมจริงใน AI นั้นเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะอาจนำไปสู่ผลเสียหลายประการดังนี้ หนึ่ง ความน่าเชื่อถือลดลง เมื่อ AI สร้างผลลัพธ์ที่ไม่ตรงกับข้อมูลจริงจะทำให้ผู้ใช้เสียความเชื่อมั่นและไว้วางใจในระบบซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการนำ AI ไปใช้งานจริง สอง ความผิดพลาดในการตัดสินใจ หากระบบ AI ที่ใช้ในการตัดสินใจสำคัญเกิดปัญหา
Hallucination.
ขึ้นอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดและก่อให้เกิดผลเสียหายร้ายแรงได้ สาม การแพร่กระจายข้อมูลเท็จ ในบางกรณีเช่นแชทบอทหรือระบบสร้างเนื้อหาถ้าเกิด hallucination จะทำให้มีการสร้างและเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนไปจากความจริงซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ สี่ การละเมิดลิขสิทธิ์และสิทธิส่วนบุคคล ระบบ AI บางประเภทเช่น Text to Image อาจ hallucinate โดยสร้างภาพที่มีเนื้อหาละเมิดลิขสิทธิ์หรือสิทธิส่วนบุคคล ห้า ค่าใช้จ่ายเพิ่มในการตรวจสอบและแก้ไข การแก้ปัญหา hallucination อาจต้องใช้ทรัพยากรและค่าใช้จ่ายมากขึ้นในการตรวจสอบปรับปรุงและฝึกอบรม AI ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ดังนั้น hallucination จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่นักวิจัยและผู้พัฒนา AI ต้องหาวิธีจัดการเพื่อให้ระบบ AI มีความน่าเชื่อถือและปลอดภัยต่อการนำไปใช้งานจริงมากขึ้น
Subscribe.